ศกร.ระดับตำบลหนองนกทา สังกัดสกร.ระดับอำเภอเขมราฐ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินงานตามกรอบการประเมินคัดเลือกสกร.ระดับตำบลดีเด่น 5D พรีเมียมพลัส ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านวิชาการนำข้อมูลต่างๆ เข้าไว้ในระบบบริหารจัดการ DMIS อย่างครบถ้วน อาทิ ข้อมูลสถานที่ตั้ง ข้อมูลบุคลากร Facebook กศน.ตำบล ข้อมูลการใช้น้ำประปา อินเทอร์เน็ต สื่อวัสดุ การให้บริการอินเทอร์เน็ต จำนวนผู้ใช้บริการ บุคลากร คณะกรรมการกศน.ตำบล มีการรายงานข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการสกร.ระดับตำบล มีผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานที่รับผิดชอบประจำภาคเรียนที่ 2/2566 147 คน ภาคเรียนที่ 1/2567 148 คน มากกว่าเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ตั้งไว้ มีการวิเคราะห์ศักยภาพ สำรวจความต้องการ จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนบัญชีลงเวลาของผู้เรียน และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และปฏิทินพบกลุ่มเป็นรายภาคและรายสัปดาห์ นำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมของสถานศึกษา ผู้เรียนที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ภาคเรียนที่ 2/2566 เข้าสอบ ร้อยละ 91.30 ภาคเรียนที่ 1/2567 เข้าสอบ ร้อยละ 73.07 มีระบบช่วยเหลือผู้เรียน ติดตามผู้เรียน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช.ของผู้เรียน มีการทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนของนักศึกษา วิจัยเรื่อง การเสริมทักษะการอ่านของนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้เรียนมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ ผ่านกิจกรรมกีฬาและนันทนาการ ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ 4 ภาคเรียน ในภาคเรียนที่ 2/2566 มีผู้จบร้อยละ 100 ในภาคเรียนที่ 1/2567 มีผู้จบร้อยละ 100 ผู้เข้าสอบปลายภาคทุกระดับเฉพาะรายวิชาบังคับ เฉลี่ยร้อยละ 86.31 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในรายวิชาบังคับทุกระดับผู้เรียนที่มีผลการเรียน 2.00 ขึ้นไป ร้อยละ 1.36 ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีผู้เรียนร่วมกิจกรรมร้อยละ 100 การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด บ้านหนังสือชุมชน กระเป๋าหนังสือสู่ชุมชน หน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ดำเนินการได้เกินเป้าหมายทุกกิจกรรม ด้านคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้ารักษาวินัยการตรงต่อเวลา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอุดมการณ์ครูและความรับผิดชอบในวิชาชีพ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกร.ระดับตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Based Check-in สภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย การจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบท มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย มีบริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi มีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ เป็นศูนย์รวมและถ่ายทอดองค์ความรู้ศึกษาดูงาน และมีภาคีเครือข่ายมาใช้บริการสถานที่ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น มีการปฏิบัติที่ดี Bad Practice มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ต่างๆ มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทผู้เรียน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ที่เป็นปัจจุบันและต่อเนื่อง ภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ ในลักษณะช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างเป็นรูปธรรมที่ต่อเนื่องร่วมนิเทศ และประเมินผลการเรียนรู้ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ชื่อผลงาน การพัฒนาระบบการเรียนการสอน การวัดผลประเมินผล และการเก็บคะแนนผ่านระบบออนไลน์ โดยการจัดทำบทเรียนผ่านระบบ Google Site และ Google Drive เพื่อพัฒนาระบบการเรียนการสอนออนไลน์ ICT Google Classroom จะรวมเอาบริการของ Google ที่มีอยู่อย่าง Drive Docs และ Gmail เข้ามารวมไว้ด้วยกัน